คณะกรรมการสภานักเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน ราษฎร์นิยมธรรมเกม ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสาม ที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนวัดราษฎร์นิยมธรรม บ้านคลองสี่ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี สมุทรปราการ ผอ.ดุสิต ศรีหิรัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราษฎร์นิยมธรรม เป็นประธานในพิธีลั่นฆ้อง กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนราษฎร์นิยมธรรมเกม ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสาม และมีคุณครู นิชการ เสรีรักษ์ คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันกล่าวรายงาน ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน ซึ่งเป็นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ส่งเสริมความสามัคคีของหมู่คณะ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เพิ่มทักษะด้านกีฬา มีความซื่อสัตย์อดทน ปฏิบัติตามกฎและกติกา โดยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราษฎร์นิยมธรรม ได้ฝากข้อคิดให้นักกีฬาได้ตระหนักว่าการแข่งขันกีฬานั้นเป็นสิ่งสำคัญ คือการได้เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งจะก่อให้เกิดประสบการณ์ทางด้านกีฬาและการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตาม ขอให้นักกีฬาทุกคนจงภูมิใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว เพราะผลที่ตามมาก็คือทำให้เรารู้จักคำว่าความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวัดราษฎร์นิยมธรรมตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเข้าร่วมกิจกรรม โดยแบ่งคณะครูและนักเรียนออกเป็นสองสีได้แก่สีเขียวและสีชมพูสำหรับประเภทกีฬาประกอบไปด้วยการแข่งขันกีฬาฟุตซอล กีฬาแชร์บอล กีฬาเปตองหญิงชายป หนึ่ง ป สาม กีฬาเปตองหญิงชายป สี่ ป หก กีฬากีฬาหญิงชายป หนึ่ง ป หก การประกวดกองเชียร์และลีดเดอร์ โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีเหล่าบรรดากองเชียร์ซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนมาให้กำลังใจกันถึงขอบสนาม ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน